เซนครับ Official
ฉันจะพาเธอไป ที่ไหน โอ้ย
เดี๋ยว
มันมาจากไหนอีกแล้วเขาถาม
ไอ้เหี้ยเราต้องเอาชีวิตรอดให้ครบหนึ่งวันนะเว้ยเราต้องรอจนเช้าเลยนะ
ไม่คือมันมาจากไหนไม่รู้อ่ะพี่
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับผมเปต้าแล้วก็พี่เพชรแล้วก็ปื้มนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ใน Minecraft ที่ไม่ใช่ Minecraft ธรรมดานั่นเองนะทุกคนซึ่งวันนี้ โอเคครับภารกิจของพวกเรา3คนวันนี้ก็คือเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้24ชั่วโมงภายในเกม
มัน
Minecraft นั่นเองเนาะซึ่ง บอกก่อนว่าในโลก
ซึ่ง
Minecraft แห่งนี้ สัตว์ทุกตัวจะมีความสามารถเหมือน Creeper หมดเลยซึ่งเหมือนว่าพอเราเข้าใกล้ปุ๊บมันระเบิดเลยมันไม่พูดมันทำเพลงมันระเบิดเลย ซึ่งวันนี้เราจะมีเดทเขาก็คือใครที่ตายเยอะที่สุดจะต้องโดนบทลงโทษนั่นเองเนาะ
พี่เพชรเลยพี่เพชรเลย
โดน เดี๋ยว
นั่นบทอ่ะเดี๋ยวบอกบทลงโทษก่อนบทลงโทษก็คือ
เดี๋ยวดู
คนแพ้จะต้อง อัดคลิปลง YouTube 1 คลิป ซึ่งคลิปนั้นจะต้องเล่นแมปผีนั่นเองเนาะ
โอ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยแบบผีอ่ะผีแล้ว <laughs> ไม่เห็นน่ากลัวเลยจิ๊บจี๊บ
อย่าให้ดูนะ โอเคอุปกรณ์เริ่มต้นของเราก็จะมีแค่
กระโจก
ไก่64ชิ้นนั่นเองนะซึ่งสองคนนี้กินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
ใหม่ 63
<laughs> ก็มึงกินไปแล้วชิ้นหนึ่งก่อนอัดเมื่อกี้
63 คุณโกงผมคุณโกงผมคุณโกงผม
โอเค พร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อม
3
พร้อม
2 1โอเคเวลาเดินแล้วไหนดูซิเดินจริงไหมโอเคเดินแล้วอ่ะ โอเคเราจะต้องเอาชีวิตรอดให้อยู่ให้ถึง24ชั่วโมงภายในเกม Minecraft นี่เนาะแล้วไปไหนกันแล้วนะเฮ้ย ไม่อยู่ด้วยกันเหรอ
เราอยู่ในใจเธอเสมอ
ไม่อยู่แล้วบอก ไม่อยู่ด้วยกันหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่อยู่ด้วยกันหรอ
ดูเสียงมันดิน่าตบจังเลย
<laughs> ไม่อยู่ด้วยกันหรอไม่อยู่ด้วยกันสิโอเบบี้
ใครเบบี้มึงวะ
หลงมาละ
มึงอะ กูให้เลยฟากิว
อะไรแล้ววะ
ทำไม
อะไรเหรอ
แสงผมมันสว่างจ้าเลยพี่ หน้าจอผมอะ
แสงอะไร ค้างเหรอ
ผมอยู่ในเมืองแล้วแสงสว่างจ้าเลยพี่
ระวังบึ้มนะจ๊ะ
อาจจะเห็นกลางวันเป็นกลางคืนได้ เดี๋ยวเราจะไปหาลาวามาให้พี่เพชรกันนะครับ
เดี๋ยววิ่งเลย
<laughs> พี่เพชรพี่ได้ข่าวว่าอยากกรีดนี่
กรีดอะไรอะไรใครกงใครกรีดไม่มี
พี่เพชรจับมือจับมือ
ไม่
<laughs>
<laughs> กูไม่รู้เหมือนกับมึงอะ
โอ้โห นายไม่คิดจะร่วมงานกับฉันหน่อยเลย
ไม่ <laughs> ร่วมมือกับนายแล้วแผนล่มทุกรอบเลย
ทำไมทำเป็นคนอย่างนี้ปื้ม
ยังไม่พี่เบย์บอกยังไม่อยู่กับฉัน พี่ skeleton skeleton skeleton
ฮะ
skeleton
ไหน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  skill
อยู่ข้างล่างข้างล่าง
โดนเลยบึ้มเลยกด tab รอแล้ว เฮ้ยจะมืดแล้วทุกคนจะมืดแล้ว
กดแท็บรอด้วย โอ้เหี้ย
บึ้ม
โอ้ย creeper มันมาจากไหนวะไอ้ที่พาย
ไม่คือมัน Data Pack มันไง
อย่าลืมนะทุกสัตว์ทุกชนิดอะ
ไม่ใช่พี่คือ creeper มันหล่นจะมาจากหัวผม ไม่รู้มาจากไหน
เอ้ย
What the heck
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มันจะสลับมันจะสลับมันจะเหมือนกับว่าคอม
ใช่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 
ไอ้ Data Pack มันอะ
เออพี่แค่อยากจะบอกว่า skeleton มันอยู่ด้านหน้าผมนะ แต่ตอนนี้
แสดงว่า Creeper ตัวจริงมาด้านหลัง
ไม่ ด้านบนผมก็อุดบล็อกมันก็มีบล็อกกั้นไว้ What the heck อย่าบอกนะมันเกิดคาตรงนี้แหละ
น่าจะ
ไม่อยู่ละ ไม่อยู่ละ
อืมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะปื้ม
ไปอยู่ด้วยนะพี่ แต่เร็วๆผมจะเป็นคนเดียวใช่ไหมไม่ไม่
ไม่
ไม่
อะไร มึงอย่ามายุ่งกับพี่ไอ้น้อง
พี่ไม่รู้
พี่ ผมรู้พี่ต้องการ
ไม่กูไม่ต้องการโว้ย
เดี๋ยวนะแค่อะไรอีกเนี่ย
ไอ้ยี่กูเกือบตายปื้มมึงเอาอะไรมาเนี่ย
ปื้มมันทำอะไรอะปื้ม
เดอะ
ไอ้ปื้มมันจะฆ่ากู
โคตรเลวเลยปื้ม
ไม่พี่คือแบบ มันมาจากไหนอีกแล้วอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้
<laughs> เขาถาม
พี่จะไปอยู่กับเองแล้วล่ะ
สองรอบไปนะ
พี่จะไปรู้กับเองมาละ
ของผมคืนด้วยเอาของผมคืนด้วย
ฮะอยู่นี่อยู่นี่
ปื้มตายไปสองรอบปื้ม ปื้มไก่จังเลยปื้ม
ไม่รู้มัน คือแบบอยู่ดีๆมันมาจากไหนไม่รู้อ่ะ นะแล้วกอนหินผมละ
ฮะ ก็โยนไปให้หมดแล้วนะ
เอ้าปื้มเนี่ยปื้มอย่าช็อตปื้ม
อะไร ไม่มี มันจะไม่มีอะไรเด้งเข้าหน้าผมใช่ไหม
ถ้าเองโดนกูก็โดนนะกูบอกเลย
โอ้ให้ตายแท้จิมมี่
ใครคือจิมมี่วะ
นั่นน่ะสิ
นี่ข้างหลังกูวะ
พัดลม
อู้ว้าวนี่มันเพื่อนนี่นะ
อุ้ยแหลก อู้
เออ
แป๊บ แป๊บนะ อุ้ยซอมบี้อุ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะเอเพชรเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย
เฮ้ยเอเพชรมันน่าจะอยู่ข้างนอกนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเรียกว่า
เพชรอยู่ไหนเพชรอยู่ไหน
อะไรวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยซอมบี้ระเบิดนะเว้ย เฮ้ยซอมบี้มันหนีว่ะ
Come on come on ไปด้วย
เอา
อะไรของปื้มปื้มปื้ม
สามรอบเลยนะ ไม่นะฉันแหลกมากเลย
อ๋อถ้าเราฆ่ามันจะไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่ อุ้ย เนี่ย
ไอ้ปื้มเราว่ามันมาทั้งแก๊งเลย
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ได้ไป
ว้า
โอ้ย
เดี๋ยว
มันมาจากไหนอีกแล้วเขาตา
ทำไมพวกเองตายกันแบบระดีระด้านเลยวะ
ไอ้เหี้ยเราต้องเอาชีวิตรอด
ไม่คือมันมาจากไหนไม่รู้อ่ะพี่
ให้ครบหนึ่งวันนะเว้ยเราต้องรอจนเช้าเลยนะ ของใครไม่รู้กูเก็บก่อนละ
โอ้โอเค ไม่รู้แล้วที่รู้ๆคือไม่ไม่ซอมบี้อยู่นะ
อะไรของพวกเองวะเนี่ย
ฐานทัพอยู่ไหนวะ
พี่ อุ้ยไม่ซอมบี้ซอมบี้
ไอ้แม่ถ่ายอยู่ไหนแม่ถ่ายอยู่ไหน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 
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ไอ้เพชรไอ้เวนไอ้เลว
เอ้าผมไม่ผิดนะ
ซอยข่อยแหน่ซอยข่อยแหน่พี่เบ๊
อู้
เอ้าปื้ม
เพชรกูว่ากูได้ผู้แพ้แล้วแหละ
ปื้ม เป็นไร
ไม่ใช่พี่หรอกพี่
ปื้มมึงใจเย็นนะ
พี่ก็ดูดิอยู่ดีๆแม่งว้ามาอยู่หน้ากู
เอ้ยเอ้ามันวาร์ปยังไงวะ
เพชร เพชร
เดี๋ยวมันวาร์ปเป็นแต่วาร์ปยังไงแหลกเหรอ
เพชร เพชร เพชร
อยู่ดี
ปื้มแหลกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือเหมือนว่ามันจะสลับกันเหมือนว่าพอซอมบี้จะระเบิดใช่ไหมมันจะมี creeper spawn ออกมาเว้ย
อ๋อ
ไอ้เพชร
ๆไม่ไม่ไม่
เพชรดูกู
มันไม่ใช่อย่าง สำหรับ
อัจฉริยะ
สำหรับผมนะพี่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
เฮ้ยขอไอ้ปื้มอยู่ที่กูด้วย
ของผม ของผมมันคือแบบอยู่ดีๆมัน มาจากไหนไม่รู้อะ บล็อกด้านบนก็อุดไว้
อืม มันน่าจะแหลกแหละ
ปื้ม ปื้มดูพี่ อัจฉริยะ
ผมรักพี่นะพี่
มึงไม่ต้องขึ้นมาเลยเด็กเวร ที่ของกู
ผมรักพี่นะพี่
มึงอย่ามาอยู่เดี๋ยวมึงพากูตาย เฮ้ยเห็นหลุมแล้วเห็นหลุมแล้ว
I can see it พี่ ขออาหารอาหารอู้
แบบ
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่นะไอ้ปื้ม
พี่ ต้องพ้นคืนนี้หรอกมั้งต้องพ้นคืนนี้เลยนะแต่ว่ากูได้ผู้แพ้ละ
<laughs> ไม่ต้องคืนนี้แล้วเนาะ
รู้สึกท้อกับชีวิต เศร้า โซแซดเลย
เฮ้ยเสียงซอมบี้อุดกันไหม
เอออุดก่อนเถอะ
อุดรูกันไหม
ดาบกูอยู่ไหนวะ มึงเอามาทำไม
วิ่งละ วิ่งละ
โอ้
วิ่งแล้ววิ่ง
วิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ running เลยกู
ประเด็นคือคนที่ลากคือผม
ปื้ม
ลากมาหาปอบ
โคตรเร็วเลยวะ
โอ้โหหลุมเบลเลอร์เลยเพชร รู้สึก creeper นี้มันทำไมรัศมีความแรงมันเยอะกว่าตัวอื่นวะ มันเยอะ มันเยอะกว่าคือเอาง่ายๆระเบิดมันแรงกว่าปกติวะเพชรรู้สึกเหมือนกันปะ
มีมี มีกดแท็บดูดิเพื่อน อุ้ย skeleton
ไอ้ปื้ม
ไม่
ทั้งยิง
ของเองอะ
เราได้สังเกตที่เรียกเขาดูดีๆนะครับ
มึงทั้งยิงทั้งระเบิดเนี่ยโคตรเร็วเลย
ไอ้ปื้มเอาดิ เอาของไปดิ
ฮะ
นี่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวทางกลับบ้านอยู่ไหนทางกลับบ้านอยู่ไหน ทางกลับบ้านอยู่ไหนฮัลโหล เห็นแล้ว
เช้าเมื่อไหร่ก็คือจบคลิปอะบอกเลย
เมื่อแต่เช้า มันจะไม่ไหวแล้ว
ไอ้ปื้มไอ้เด็กเลวไอ้เพชรไอ้ปื้มมันขุดมือไอ้ปื้มมันอุดมือไม่ให้ออกมาไอ้เพชรมานี่เร็ว
นี่ ปื้มปื้มปื้มทำไมมันไปปื้ม
ทางนี้เพชรทางนี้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  ไอ้เพชรทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางไหน
ไอ้ปื้ม ไอ้เพชรย้ายที่อยู่แล้ว ไอ้เพชรย้ายที่อยู่ ไอ้เพชรมาทางนี้มาทางนี้เราจะไม่อยู่กับไอ้ปื้มของมันอยู่ที่กู
พวกพี่จะไปไหนกันเหรอครับ <chuckles> ไปด้วยคน
ไม่ต้องตามมาไอ้เด็กเหี้ย
ก็ต้องตามมาเลยนะ
เอาไปมึงไปเด็กไป
ออกมาเลยไอ้คนชั่ว
ไปไหนกันล่ะครับผมไปด้วยคนครับ <chuckles>
ไม่ต้องมาไอ้
โอ้ย
สมน้ำหน้า แล้วกูเดินมาหามันทำไมเนี่ยเฮ้ย
เออ เออเว้ย
รอแหละ
ไม่เคยระวังอะไรเลย
พี่ให้ผมระวังยังไงอยู่ดีๆโอ้โหดอปเปอร์มา ไปละ อุ้ยพี่ลูกพี่แหละลูกพี่ลูกพี่ ไม่
สะใจว่ะ
เราหายแล้ว
ปื้ม
โอ้ดอปเปอร์อีกแล้วแต่ในหลุม
ปื้มมึงล่อไปแปดแล้วนะ
เช้ายังวะเช้ายัง
จะได้พูดลงโทษ
โอ้ย
ด้านบนอ่ะเช้ายัง
พระอาทิตย์มาแล้ว พระอาทิตย์อันเจิดจ้ามันกำลังขึ้น
อุ้ย เฉียดตาย รู้แล้วรู้แล้วอะไรกันได้ดี
อะไรเหรอ
โล่โล่โล่
กูว่าโลกก็กันไม่อยู่ <laughs> ว้ายไอ้ปื้มมึงว่าไงเนี่ยเฮ้ย ตรงหน้ากูเลย
พี่ถามจริงนะพี่ติด
มึง
TNT ไว้เนี่ยผมเนี่ย
ไม่ได้ติด
ไอ้เพชรมึงไปดูในคลิปได้เลยไอ้ยี่มันต่อหน้าต่อตากู
เออ
<laughs>
พี่ติด Creeper ไว้ที่ตัวผมหรือเปล่า
พี่จะทำทำไมวะ
Creeper scanning
พี่จะทำทำไมวะ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆมันมาเฉยเลย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้องชาย
Creeper scanning รู้จักเปล่า
โดนมันอีกแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเช้าแล้ว
อันนี้ อันเฮ้ยปื้มมึงน่าจะฟุกนะมึงอย่าลืมว่ามี Enderman และ Enderman มันชอบวับไปวับมา
โอเคทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
เย
เอ้อจบแล้วโอเคคลิปเรียบร้อยอุ้ยเฉียดโดนยิง
เย้
กูอีกแล้วอ่ะ
โอเคภารกิจก็อัพ
กูอีกแล้ว
โอเคครับทุกคนภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วนะเราสามารถเอาชีวิตรอดได้1คืนแล้วนะซึ่งแบบ <laughs> คือจะเรียกว่าเอาชีวิตรอดได้เปล่าวะ
เอาชีวิตรอด ไม่พยายาม
ปื้ม ปื้ม
อืม
พี่มีอะไรจะสารภาพอ่ะ
อะไรอะพี่
คือมันเป็นอะไรที่แบบ ก็ basic อะนะปื้ม
สั้นๆได้ใจความอัจฉริยะ ปื้มปื้มปื้ม ปื้ม ปื้ม อัจฉริยะ
ยังอยู่หรือเปล่าเหรอ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆ
ไม่
Creeper warp มาหาหน้ากูเนี่ย
ปื้มปื้มปื้มแต่กฎก็ยังเป็นกฎนะลงแบบผีลงช่องตัวเองด้วย
เดี๋ยวพี่ไม่นับไม่นับพี่โกง
นับ
นับ
ไม่นับ
นับ
นับ
นับนับ
ไม่นับ
นับ
นับ
โอ้
นับ
ไม่
โหโอ้โห
ไม่ เบเบเบตอนเปิดคลิปเราพูดหรือเปล่าว่าห้ามโกง
ไม่ได้ปอก
ก็ไม่ได้พูด
คนนี้
ก็ไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดนะ
คนโดนตัดสิน แต่คนโดนตัดสิน
ไอ้ปื้มครับทุกคนใช่ไหมทุกคนเร็ว
ทุกคนกดไลค์ครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปไปใน
กดไลค์นะฮะกดไลค์ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมพี่เพชรแล้วก็ปื้มด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าเราจะมาทำ challenge อะไรเกี่ยวกับเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงก็
หรือ
รอติดตามกันด้วยนะครับผมจะมีการแกล้งกันอีกหรือเปล่ามาติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้
หรือว่าจะเป็น EP จะเป็น EP แกงใครหรือเปล่าก็ติดตามนะ
<laughs> โอเคทุกคนไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมไอ้สัส ไอ้เพชรมึงเอา entity มาหมดเลยเนาะ
เออค่ะ
โอเคปิดคลิปยูบ๊ายบายครับทุกคน